สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเต้เดือดจริงดักต่อยสิระทางออกสภาแต่ไม่เจอเพราะกลับบ้านแล้ววันที่ ยี่สิบ สิงหาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีที่นายสิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐได้ออกมาให้สัมภาษณ์โต้ตอบเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลหลังออกมาเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพิจารณาลาออกจากตำแหน่งหากแก้ปัญหาตามข้อเรียกร้องของนักศึกษาไม่ได้โดยย้อนนายมงคลกิจว่าให้ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาซึ่งการออกมาเรียกร้องเช่นนี้ต้องการผลประโยชน์หรือเงินหมดใช่หรือไม่ซึ่งทันทีที่นายสิระแถลงข่าวเสร็จนายมงคลกิจได้โทรไปหานายสิระทันทีแต่นายสิระไม่รับซึ่งนายมงคลกิจก็ยังไม่หยุดโทรและส่งข้อความไปหานายสิระว่าถ้าแน่จริงมาเจอกันจนนายสิระตัดสินใจปิดเครื่องก่อนไปทำภารกิจอื่นข้างนอกรัฐสภาแต่นายมงคลกิจก็ยังไม่หยุดตามหาในสภาจนกระทั่งมีสสพรรคเล็กกังวลว่าจะมีเรื่องกันในสภาเพราะนายมงคลกิจของขึ้นระบุเลยว่าจะไปดักต่อยนายสิระที่ทางออกอาคารรัฐสภาจนมีผู้สื่อข่าวส่วนหนึ่งไปดักรอแต่ก็ไม่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเพราะนายสิระได้ออกจากอาคารรัฐสภาไปแล้วกระทั่งเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานายมงคลกิจได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กว่าไอ้สิระกูเจอมึงที่ไหนกูจะเอาให้ฟันร่วงหมดปากรู้จักกูน้อยไปโดยมีสสพรรคเล็กเข้ามากดไลค์ข้อความของนายมงคลกิจด้วยส่วนแฟนเพจของนายมงคลกิจต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลายส่วนใหญ่ขอให้นายมงคลกิจใจเย็นๆอย่าใช้อารมณ์ขณะที่บางส่วนเปิดอัตราต่อรองทันทีโดยย้อนสมัยที่นายมงคลกิจเคยออกมาเปิดเผยว่าสมัยที่เรียนเคยมีเรื่องกับคู่อริ สามสิบต่อหนึ่ง มาแล้วเป็นต้นผู้สื่อข่าวได้โทรไปสอบถามนายสิระถึงกรณีที่เกิดขึ้นนายสิระตอบว่าผมได้เห็นข้อความดังกล่าวที่นายมงคลกิจโพสต์แล้วและเตรียมดำเนินคดีในข้อหาข่มขู่ให้สังคมไปตัดสินเอาเองว่าคนที่จะมาเป็นสสมีวุฒิภาวะแบบนี้ได้อย่างไรขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ